สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ
วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอล เอฟเอคัพอังกฤษ คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลเตะสนามเอติฮัดสเตเดียม เวลาตี 3ตรง ก่อนจะไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ผลงานการพบกัน 3 นัดล่าสุดของทั้งสองทีม เป็นแมนซิตี้ชนะได้ทั้ง 3 นัด ผลงาน 3 นัดล่าสุดของแมนซิตี้ชนะ 2 แพ้ 1 โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านอัดวูฟแฮมตันไป 3-0 ส่วนผลงาน 3 นัดล่าสุดของอาร์เซนอลชนะรวดทั้ง 3 นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเฉือนชนะแมนยูไป 3-2 ความพร้อมก่อนเกมของแมนซิตี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใด พร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ตัวจริงที่คาดว่าแมนซิตี้จะส่งลงสนามในระบบ 4-3-3 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูสเตฟานออเตกา หลัง 4 ตัวคายวอลเกอร์ จอห์นสโตน มานูเอล อาคานยี นาธานอาเก กลาง 3 ตัว แบร์นาโดซิลวา โรดริโก เอนานเดส เคลวิน เดอบรอย ส่วน 3 ประสาน ริยาด มาเรส เออริง ฮาแลนด์ และแจ็คกรีลิชส่วนความพร้อมของอาร์เซนอลจะขาดกาเบรียลเฮซุสกับริสเนสันที่บาดเจ็บ ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ผู้เล่นที่คาดว่าอาร์เซนอลจะส่งลงสนามในระบบ 4-3-3 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูมัทธิวเทอร์เนอร์ หลัง 4 ตัวเบนไวท์วิลเลียมซาลีบา กาเบรียลมากันแยต อเล็กซานเดอร์ซินเซียนโก กลาง 3 ตัว มาตินโอเดกาด โตมัสปาเต กานิสซากา ส่วนสามประสาน บูกาโยชากา เอ็ดดี้เอ็นเกเตีย และกาเบรียลมาติเนลลี เกมคู่นี้เป็นเกมที่ศิษย์และอาจารย์จะโคจรมาพบกันนัดแรกของฤดูกาล ซึ่งเกมนี้คาดว่าทั้งสองทีมจะมาเปิดเกมบุก และครองบอลหาจังหวะเข้าทำตามสไตล์ของทั้งสองทีม และเชื่อว่าจะเป็นเกมระดับ 5 ดาวอีกเกมหนึ่งของฤดูกาลนี้เลยทีเดียว ทางด้านแมนซิตี้ฟอร์มช่วงหลังก็กลับมาท็อปฟอร์มอีกครั้ง หลังจากชนะมา 2 นัดติด และสภาพทีมก็ถือว่าสมบูรณ์ ฟูลทีมพร้อมเปิดบ้านสอนเชิงอาร์เซนอลอีกครั้ง ส่วนทางด้านอาร์เซนอลก็กำลังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงและมั่นใจเป็นอย่างมาก หลังนัดก่อนเปิดบ้านยิงแซงดับแมนยูมาได้ในช่วงท้ายเกม แถมผู้เล่นทุกคนก็อยู่ในสภาพที่ฟิต พร้อมสำหรับการบุกมาลุ้นเก็บชัยเหนือแมนซิตี้เช่นกัน แต่ถึงกระนั้นด้วยความที่แมนซิตี้เล่นในบ้านได้อย่างดุดัน ประกอบกับสถิติการพบกันแมนซิตี้ค่อนข้างจะทำได้ดี เมื่อเจอกับอาร์เซนอลทำให้คู่นี้เชื่อว่าแมนซิตี้จะเฉือนชนะอาร์เซนอลแบบสนุกสุดมันด้วยสกอร์2-1 ครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ